ค่ะ
ก่อนหน้านี้จำได้ว่าตัวของอ้วนเองเป็นคนเจ้าระเบียบมากพอมีลูกแล้วเนี่ยความเจ้าระเบียบมันลดลงไหมหรือว่าเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ โอ้ผมว่าผมก็ปลงไปเยอะนะครับปกติเนี่ยบ้านผมผมจะแบบให้แบบ
อืม
ทุกอย่างต้องเป็นระเบียบแล้วก็สะอาด
อืม
ผมก็อาจจะขี้บ่นหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่อย่างตอนเนี้ยผมก็จะไม่ค่อยบ่นมากผมก็
อืม
เห็นแล้วก็ เฮ้ยได้แต่เฮ้ยแล้วก็ทำใจเพราะว่าลูกของลูกเยอะบ้านผมก็บ้านเล็กด้วย
อืม
แล้วก็เข้าใจเขาอะเขาก็เหนื่อยด้วยจะมาแบบให้มาเก็บทุกอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ไหวอะไรเงี้ยผ่มก็เออ
อืมอืมอืม ใช
ทำใจแล้วก็ปลงกับมันดีกว่า
ใช่ต้องทำใจบ้านไหนมีลูกบ้านนั้นจะรกเราจะรกด้วยของของลูกเราโอเค
ครับ ตอนนี้ก็เลย วางแผนสร้างบ้านใหม่ให้เขาแล้วครับ
แยกออกไปเหรอคะหรือว่า
ไม่ก็ <laughs> คือสร้างปลูกบ้านใหม่ที่มันใหญ่ขึ้น
อ๋อ
อ่า
แล้วก็
เก็บของได้มากขึ้น
จะได้แบบว่าเป็นระเบียบมากขึ้นอะไร
อ่ะ
อ๋อแบบว่าเหมือนแบบมีที่เป็นสัดส่วน
เงี้ยครับ มี
เอ
ของเขา
ที่
อ
อ่าแล้วก็มีที่ให้ลูกอยู่ให้ลูกเล่นอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็คือบ้านลูกอ่ะหลังเบ้อเร่อเลยแต่ว่าตัวอ้วนอยู่แค่นี้หนึ่งห้อง
แต่ว่าห้อง
อย่างตอนนี้ไม่มีที่ให้เดินนะครับ ก็เลยแบบว่าโอ้บ้านนี้มันเล็กไปแล้วอย่างเงี้ยครับครับ
เออ
แต่ว่าพี่อ้วนเนี่ยเจ้าระเบียบไม่พอประหยัดด้วยนะคะใช่ไหมคะ
อืมครับ
ถึงขั้นขี้งกเลยแหละจริงไหม
ได้ข่าว ใช่ขี้งกหนูไม่กล้าพูดเลยขี้งก
ก็ ก็ ถ้าเทียบกับคนทั่วไปก็อาจจะงกนะครับ
เป็นคนคิดเยอะไหมเวลาจะช้อปปิ้งมาอ่ะอย่างอ้วนช้อปปิ้งมา
น้อยมากครับน้อยส่วนใหญ่
ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วป่ะ
ส่วนใหญ่ซื้อของที่จำเป็นอย่างเดียวครับ อืมตั้งแต่ก่อนแต่งงานครับตั้งแต่ก่อนมีแฟนด้วยครับปกติผมเป็นคนประหยัด
อ๋อ
ก็เป็น
มากอยู่แล้ว
เป็นคนไม่ใช้เงิน
อืม
อย่างถ้าผมเป็นอย่างสมมติผมไปไหนมาไหนนะแล้วถ้าผมมีเวลาผมไม่มีแฟนไม่มีอะไรนะ
อืม
ค่ะ
อืม
ผมอาจจะเลือกขึ้นรถรถเมล์ก็ได้นะ
จริงเหรอ
เพราะว่าแต่ต้องดูว่าผมไม่รีบหรือเปล่า
ขนาดนั้น
อืม
<laughs> ถ้าผมไม่รีบเนี่ยผมอาจจะขึ้นก็ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็
เพราะว่าประหยัด
ผมก็ไม่ใช่ไม่เชิงประหยัดนะก็แบบก็นั่งอันนี้ก็ได้นะอะไรเงี้ย
อ่า
หรือแบบ เออไม่ไม่ต้องขับรถไปไปก็ได้เดินไปก็ได้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ครับแล้วแต่โอกาส
แล้วเวลาซื้อของอะคำนวณไหมมันต่างกันสามบาทอะไรอย่างเงี้ยคำนวณไหม
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
หรอ หลักว่ามันคุ้มค่าไหม
สิบบาทอย่างเงี้ยผมก็ดูก็ดู
ฮะ
หรอ
ครับครับถ้าถูกกว่าสิบบาทอะไรเงี้ยผมก็เอ้ยนี้ผมไม่เอาแล้วผมไปซื้อที่มันถูกกว่าดีกว่าครับ
สิบ หลักสิบเลยเหรอคะ อ๋อ
เออ
แล้วผมจะไม่ใช่คนที่รักความสบาย
อืม
เหมือนสมมติอ่ะไปไหนมาไหนอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ผมก็อาจจะเดินก็ได้นะหรืออะไรเงี้ยครับคือไม่ได้แบบรักความสบายต้องขับรถไปต้องนั่ง
อ๋อ
อืม
รถดีๆอะไรเงี้ย
ไม่ใช้เงินแก้ปัญหา
สายชิลสายชิล
ใช้เงินแก้ปัญหาไหมมันจะมีคนประเภทแบบใช้เงินแก้ปัญหา
ก็ ใช่ ไม่ใช้เงินแก้ปัญหาครับ
อ๋อ
คืออะไรที่ทำเองได้เราก็ทำแต่ว่าอย่างตอนเนี้ย
อืม
ก็ใช้เงินแก้ปัญหาเยอะขึ้น <laughs> เยอะมาก
มันเป็นจำเป็นนะเนาะพี่เนาะใช่ไหมคะ
เออมันจะเป็นมันจะเป็น
อย่างอย่างช่วงเนี้ยก็คือแบบสั่งอาหาร Delivery ตลอด
อืม
ก็อาจจะแพงหน่อย
อืม
อืม
แล้วก็
ไม่อยากออกไป
แล้วก็คุณมะม่วงเนี่ยเขาก็จะชอบกินอาหารดีๆ
อ
ค่ะ
เขาจะไม่ค่อยชอบกินอาหารแบบพวกกะเพราหมูไข่ดาวหรืออะไรเงี้ย
ืม
อืมอืม
ข้าวผัด
ค่ะ
เขาจะไม่ค่อยชอบ
อืม ค่ะ
สตรีทฟู้ดเท่าไหร่
อืม
ก็เนี่ยใช้เงินแก้ปัญหา
<laughs>
กินดีๆไปอะไรเงี้ย
สั่งไปเลยสั่งให้
แล้วก็ Delivery อะไรเงี้ยสะดวกสบายอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
พี่อ้วนเป็นคนเก็บเงินด้วยใช่ไหมคะปกติตามบ้านเนี่ยภรรยาจะเป็นคนเก็บเงิน
ครับ
ใครเก็บเออ
ครับก็ผมเป็นคนเก็บ
เอาแล้วทำไมไม่ให้เมียเก็บไง
เป็นหลัก ก็เคยทะเลาะกันบ่อยๆครับเรื่องเงินนะฮะ
เพราะว่าอะไร
แล้วตอนหลังผมก็บอกว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะโยกเงินทั้งหมดของผมเนี่ยไปอยู่กับคุณเลย
เออ
เขาก็บอกเขาไม่เอา
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเงินไม่อยู่ ครับ
<laughs>